สวัสดีค่ะ Daisuki Plus น้องสาวนะคะ วันนี้เนี่ยน้องสาวก็มาคนเดียวอีกแล้วนะคะ พอดีช่วงนี้เนี่ยคุณพี่สาวเนี่ยติดภารกิจโปรเจกต์ใหญ่ยักษ์ยักษ์ใหญ่ร้อยล้านมากเลยนะคะ ก็คือยุ่งมากไม่สามารถมาอัดด้วยกันได้พักหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราอัดคลิปกันค่อนข้างด่วนนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเปิดรับสมัครสอบระดับ JLPT เนาะในรอบแรกของปี 2024 กันแล้ว ทีนี้ก็มีหลายๆคนเนาะลังเลว่าเฮ้ยเราจะสมัครสอบดีไหมไปสมัครสอบระดับไหนดี ครั้งที่แล้วเราผ่านมาแค่นิดเดียวเองควรไปสอบใหม่ไหมหรือไปพลาดระดับถัดไปเลย หรือว่าอะไรยังไงคือแบบเยอะแยะมากมายไปหมด ก็เข้าใจค่ะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเรียนด้วยตัวเองหรือว่าเรียนออนไลน์เนาะก็เลยแบบไม่มีใครให้ปรึกษามาปรึกษาพี่ๆในกลุ่มดีกว่า หรือว่าบางคนอาจจะมีครูที่โรงเรียนคอยให้คำปรึกษานะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะแบบอยากฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆอีกมากมายด้วยเนาะก็เลยเกิดคำถามนี้ขึ้นมาในกลุ่มของภาษาญี่ปุ่นใน Facebook เนาะเอาละค่ะวันนี้เนี่ยน้องสาวเนี่ยก็ในฐานะที่มีประสบการณ์เรียนภาษาญี่ปุ่นมา แล้วก็สอบมาหลากหลายครั้งมากนะคะ กับ JLPT เนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์สอนภาษาญี่ปุ่นประมาณ 3 ปีและเข้าปีที่ 3 แล้ว แล้วก็มีเพื่อนรอบกายที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายเลย เราก็จะมาขอ guideline ให้เล็กๆน้อยๆละกัน แต่ว่าก็ไม่ต้องเชื่อเราทั้งหมดนะ สุดท้ายเนี่ยเราอะอยากจะสอบระดับไหน เราคิดว่าเราไหวเท่าไหนอะไรไง คือเราก็ต้องรู้ตัวเองอะเนาะ แต่ว่าฟังเราเอาไว้แบบเหมือนเป็นเพื่อการสนับสนุนความคิดเห็นของตัวเอง หรือแบบขัดแย้งความคิดเห็นตัวเองอะไรยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะคะเอาละค่ะ
大好き。
มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละกรณีกรณีไปเนาะกรณีที่ 1 สมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่เคยสอบวัดระดับเลย นี่จะเป็นครั้งแรกของฉัน เราควรเริ่มสอบที่ระดับไหนดี เราควรจะไปสอบไหมหรืออะไรยังไงนะคะตอบเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเรียนตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเนาะ R E U A O ฮิรางานะคาตาคานะ แล้วก็แบบเพิ่งเริ่มต้นเรียนไวยากรณ์ไปแบบ 3-4 บทอะวาตาชิวะไทจินเดสอะไรแค่เนี้ยประมาณเนี้ยแนะนำว่าไม่ต้องไปสมัครสอบค่ะเสียเวลามากเลย <laughs> เพราะว่าสอบไปยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้วในระดับ N5 เนาะ N5 คือต่ำสุด เพราะว่าอะไรนี่คือไม่ได้เป็นการแช่งหรือว่าบูลลี่ใครนะคะ เพราะว่าเนื้อหาที่จะสอบในระดับ N5 เนี่ยคุณยังเรียนไปไม่ถึง เรียนไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นบางข้อเนี่ยคนที่เรียนถึงอะยังไงก็ตอบได้อยู่แล้ว แต่คุณก็ไม่สามารถตอบได้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว ดังนั้นก็ เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปสอบ สอบไปก็เสียเงินฟรีนะคะถ้าจะถามว่าคนที่จะสอบระดับ N5 ได้เนี่ย N5 คือต่ำสุดเนี่ยจะต้องมีความรู้ระดับประมาณเท่าไหนเนาะก็คือถ้าสมมติว่าเราเรียนตัวอักษรฮิรางานะคาตาคานะจบแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มเรียนไวยากรณ์เนาะ หลายๆคนก็อาจจะใช้เล่มมินนาโนะนิฮงโกะอันนี้ใช่ไหม อันเนี้ยถ้าเกิดเราเรียนจบเล่ม2เนาะ ก็คือ 25 บทเนี่ยเราก็สามารถไปสอบวัดระดับ N5 ได้ คือเนื้อหามันจะครอบคลุมถึง 25 บท หรือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้เล่มมินาโนะนิฮงโกะอันนี้เนาะก็คือต้องเรียนประมาณสัก120-150 ชั่วโมงแล้ว ก็ลองนับกันดูเนาะว่าเราถึงแล้วหรือยังเนื้อหาระดับความรู้เราประมาณนี้แล้วหรือยัง ส่วนใครที่แบบบอกว่าเฮ้ยหนูไม่อยากสอบ N5 เลยมีหลายคนบอกว่ามันง่ายมากให้ข้ามๆไปก็ได้มันข้ามได้ด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะมันข้ามได้นะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องสอบเรียงระดับ 5 4 3 2 1 ไล่ขึ้นไปนะ เราสามารถพาสไปสอบ N4 ได้เลย แต่ว่าคุณก็ต้องมีระดับความรู้ที่มันไปถึงเนื้อหาของ N4 อ่ะก็คือยังไง เราเรียนฮิรางานะคาตาคานะมาแล้ว เรียนไวยากรณ์มินนาโนนิฮงโกะเนาะต้องจบเล่ม 4 นะคะ เล่ม 1 ถึงเล่ม 4 หรือ 50 บทนั่นเอง อันเนี้ยมันจะครอบคลุมเนื้อหาของ N4 ที่เป็นขั้นต้นทั้งหมดนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้เล่มมินนาโนนิฮงโกะนี้เนาะก็จะต้องมีเวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 300 ชั่วโมง ก็คือ N5 เนี่ยมันจะประมาณ 150 ชั่วโมงใช่ไหม N4 ก็จะประมาณแบบ 200-300 ชั่วโมงอ่ะประมาณนั้นเนาะก็ลองดูละกัน เอาเป็นว่า N5 N4 เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณต้องเรียนจบขั้นต้นแล้วถึงจะไปสอบได้นะคะปล.อันนี้เป็นความคิดเห็นของเรานะคะ คือไม่แนะนำให้ไปจู่ๆสอบ N3 เลย เพราะว่า N3 เนี่ยมันคือระดับกลางแล้วเนาะบางคนเนี่ยไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักการสอบไอ้พวกนี้มาก่อนเลยแล้วจู่ๆไปลง N3 ปุ๊บเดียวเลย อาจจะแบบว่ามีบาง part ที่ไม่เข้าใจวิธีการทำหรืออะไรใด ๆ ก็ตามเนาะแล้วมันคือขั้นกลางแล้วอ่ะมันจะยากขึ้นมากเลย N4 ไป N3 เนาะมันคือจากระดับต้นไประดับกลางอ่ะมันก็จะมีความยากของทั้งคำศัพท์ไวยากรณ์แล้วก็คันจิต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เว้นเสียแต่ว่าคุณจะไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว คือบางคนเนี่ยไปเรียนที่ญี่ปุ่นตอนที่แบบได้ระดับ N5 ใช่ไหมแล้วก็เรียนไปประมาณปีนึงเนี่ยก็จะไต่ไปถึงระดับประมาณระดับกลางละ N3 แล้วก็ใช้หนังสือเล่มของระดับกลางอยู่ อันเนี้ยคือสามารถไปสอบได้นะคะ ก็เพราะว่าเรามีความรู้ระดับกลางแล้วก็ไม่ผิด อันนี้ขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึง คือจะเรียกว่าส่วนตัวไหมเป็นของรุ่นพี่ที่รู้จักกันเนาะ ตอนนั้นก็เขาเนี่ยไปเรียนป.โทที่ญี่ปุ่น คือจบป.ตรีที่ไทยละไปต่อโทที่ญี่ปุ่น แล้วก็ต้องไปเรียนภาษาก่อนประมาณปีหนึ่งหรือปีครึ่งไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจำไม่ได้ แต่ว่าพี่เขาอะก็ไม่เคยสอบระดับมาก่อนเลย พอเรียนจบประมาณปีครึ่งปุ๊บเนื้อหาเขาที่เขาเรียนอะอยู่ประมาณระดับสูงละเขาก็เลยลองไปสอบ N2 ดู แล้วก็สอบครั้งเดียวแล้วก็ผ่านเลย คือเรียนปีครึ่งอะจาก R E U A O อะไปถึงขั้นสูงได้เลยอะแล้วเขาก็สอบ N2 ครั้งเดียวผ่าน แล้วก็ใช้คะแนนเนี่ยไปเข้าป.โทอะไรได้เลยสบายมาก คือมันก็มีคนแบบนี้เหมือนกัน ไม่ได้จะแบบบอกว่าเฮ้ยคุณต้องแบบว่าสอบทีละขั้นทีละขั้นนะ ก็ลองประเมินตัวเองอะแล้วแต่ความไหวของตัวเองเนาะกรณีที่2ค่ะสำหรับคนที่สอบครั้งที่แล้วเนี่ยคะแนนเนี่ยผ่าน ขึ้นเลยว่า pass นะโกกัคุแล้วควรจะสอบซ้ำระดับเดิมดีไหม หรือควรจะไปต่อหรือควรจะยังไง มันก็จะสามารถแยกออกมาได้เนอะว่า 1 ถ้าคุณผ่านแบบผ่านฉลุยเลยอะกับ 2 คุณผ่านแบบเฉียดเส้นยาแดงผ่าแปดมากเลยอีกแบบ 2-3 คะแนนก็คือจะตกแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกรณีแรกกันก่อนละกัน กรณีแรกคือผ่านฉลุย อันนี้ก็แนะนำว่าให้ลองไปสอบต่อในระดับถัดไป แต่ว่าควรจะดูด้วยว่าไอเนื้อหาที่เราจะสอบระดับถัดไปอะเรามีเวลาเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหน อย่างตอนนั้นน่ะเราอยู่ม.6 เทอม1เนาะเราสอบระดับ N4 ผ่าน แล้วก็ม.6 เทอม2อะสอบระดับ N3 ผ่าน คือมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะในช่วงระยะเวลาประมาณแค่ 6-7 เดือนเท่านั้นอะที่แบบมีการเตรียมตัวสอบเนาะในตอนนั้นที่แบบว่าเราลองลุยสอบดูอะเพราะว่า 1 หลังจบม.6 อะเรามีแผนแล้วว่าเราจะไปเรียนต่อมหาลัยที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราอะอยากได้ระดับ N3 ก่อนไป หรือถึงแม้จะไม่ผ่านเนาะแต่ว่าเราอะอยากมีความรู้ในระดับกลางก่อน ที่จะแบบว่าไปสู้รบปรบมือกับญี่ปุ่น <laughs> คือแบบว่าเรากลัวการใช้ชีวิตลำบากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปลงเรียนติวสอบระดับ N3 ซึ่งก็คือแบบเรียนแบบจุกๆจริงๆอะถึงแม้จะเป็นแค่แบบวันเสาร์อย่างเดียวแต่คือแบบเรียนหนักมากแล้วเราก็กลับมาอ่านเองท่องศัพท์ทุกวันท่องคันจิคือแบบว่าทุกอย่างคือการท่องเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคือการท่องการเตรียมตัวสอบการเก็งข้อสอบมาพอไปสอบอะมันก็เลยได้ไงแต่ถ้าถามว่าเอาไปใช้ในชีวิตจริงตอนอยู่ญี่ปุ่นได้ไหมคือมันได้นิดๆหน่อยๆนะมันไม่ได้แบบโหคล่องปลืดคล่องปลืดขนาดนั้นสุดท้ายไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็โดนซ้ำระดับกลางอีกรอบอยู่ดีเนาะซึ่งตอนนั้นคะแนนสอบของเราอะก็ผ่านแบบตอนนั้นน่าจะได้ประมาณ100ต้นๆอ่ะ109 110ประมาณเนี้ยคะแนนคือมันก็ไม่ได้สูงมากแต่เราก็ขึ้นชื่อว่าผ่านเนาะแต่ก็เราก็ไม่ได้สอบในระดับ N2 ถัดไปตอนนั้นเราเพิ่งเข้าไปเรียนในที่ญี่ปุ่นเนาะก็เลยแบบว่า มีหลายสิ่งอย่างที่จะต้องปรับตัว <laughs> ก็เลยแบบหยุดการสอบ N2 ต่อก่อนขอแบบว่าใช้ชีวิตก่อนเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ ผ่านระดับเก่าอย่างฉลุยเนี่ยก็ลองไปสอบระดับถัดไปดูแต่ว่าพยายามเตรียมตัวให้ทันด้วยนะคะแบบคือทำให้ดีที่สุดแหละไม่จำเป็นจะต้องแบบกดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นนะส่วนถ้าเกิดคนที่คะแนนแบบฉิวเฉียดมากเลยเอาผ่าน90ใช่ไหมได้91 <laughs> อันนี้ก็ต้องเรียกว่าไงดีอะต้องประเมินตัวเองนิดนึงว่าไหวไหมถ้าจะไปต่อแต่ก็แอบแนะนำว่าไม่ต้องไปสมัครสอบอีกรอบนึงละยิ่งถ้าเกิดเป็นระดับที่ระดับ N5 ระดับ N4 อย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงสอบซ้ำอีกแล้วอะคือเหมือนคุณก็มีความรู้ผ่านขั้นต้นแล้วอะให้ลองใช้เวลาพวกนั้นอะไปเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ขั้นกลางดีกว่าคือขั้นกลางอะมันไม่ใช่ว่าคุณจะอ่านแต่เนื้อหาขั้นกลางถูกไหมเนื้อหาขั้นกลางคือมันก็ต้องรวมตั้งแต่ขั้นต้นมาฟึบจนถึงขั้นกลาง หรือแบบว่าจากขั้นกลางไปขั้นสูงเนี้ยก็ต้องอ่านตั้งแต่ขั้นต้นเลยวาตาชิวะไทจินเดสเนี่ย มาจนถึงขั้นสูงเลย ถูกต้องไหม คือมันจะต้องไม่ลืมของเก่าอะยังไงคุณก็ต้องแบบมีการทบทวนของเก่าๆอยู่แล้ว อย่างที่บอกก็คือต้องดูตัวเองว่าคุณมีระยะเวลาในการเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหน สำหรับคนที่ทำงานเนี่ย อันนี้เข้าใจเลย เพราะว่าแค่ทำงานวันๆอ่ะ มันกลับมามันก็เหนื่อยแล้วเนาะ ก็อยากจะนอน ก็อยากจะดูซีรีส์ สู้เอาเวลาไปพักผ่อนจะดีกว่า เดี๋ยวจะตุยเอานะคะ อันนั้นก็อาจจะแบบไปลงเรียนระดับกลาง ระดับสูงเล่นๆ เรียนๆไป เก็บความรู้แบบไม่กดดันไม่เครียด ไม่ต้องไปติวสอบอะไรก็ได้เหมือนกัน มีหลายคนที่ทำอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดใครจะสู้ก็ลองดูอย่างที่เราเล่าเมื่อกี้ว่าเราก็เคยแบบฝ่าฟันมาภายใน 6 เดือนก็ผ่านอีกระดับหนึ่งทันที โดยที่แบบอัดแน่นเรียนติวจุกๆ คุณก็ต้องแบบว่าสู้ตายอ่ะ คือถึงแม้จะบอกว่าเฮ้ยอยากจะเอาเวลาไปทำนู่นทำนี่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากสู้ คุณจะสามารถสละเวลาทุกอย่างได้เพื่อภาษาญี่ปุ่นค่ะบอกเลย อันนี้ผ่านมาแล้วนะคะ ก็เป็นว่าพยายามให้เต็มที่สุดละกันอ่านหนังสือให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็จะผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันการสอบมันคือการประเมินตนเองอะมันไม่ได้แบบโอ้โห ถ้าผ่านแล้วเราจะได้เงิน <laughs> ถ้าอย่างนั้นเราก็จะแบบว่าสู้นะ <laughs> เราจะสอบแล้วสู้ตายเลย อย่ากดดันตัวเองนะคะ ส่วนกรณีที่3ค่ะ คนที่ประเภทที่ว่าครั้งที่แล้วอะสอบแล้วแบบตก อีกนิดเดียวจะผ่าน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เราควรสอบอีกรอบไหมอะหรือว่าเราควรจะแบบไประดับถัดไปเลย เพราะมันอีกนิดเดียวผ่าน มีคนประเภทนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เราไม่แน่ใจว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนหรือเปล่า แต่ ไม่น่าจะเคย เพราะว่าถ้าตกทีคือตกหลุดลุ่ยอะค่ะ <laughs> ตกแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะคะ อันนี้ก็สอบซ้ำไปอ่ะมาฟังกันดีกว่า กรณีนี้เนี่ยเราขอแบ่งเป็นทีละระดับเลยดีกว่า เพราะว่าแต่ละระดับเราคิดว่ามันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเราตก N5 เราได้คะแนนประมาณแบบ85 87 อะไรประมาณเนี้ย แล้วมันต้องผ่าน 90 เนาะ หูอีกแค่ 3-4 คะแนนอะไม่ผ่าน เราแนะนำว่าไปสอบ N4 ต่อเลย แต่อย่างที่บอกก็คือเนื้อหาในสมองเราเนี่ยต้องมีเนื้อหาไปถึง N4 ด้วยนะ ก็คือเราก็ต้องเรียนเรียนไปเรื่อยๆอ่ะอย่าหยุด แล้วก็แนะนำให้ไปสอบ N4 ทีเดียวเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ N5 กับ N4 อ่ะเป็นขั้นต้นเหมือนกันหลายคนเนี่ยอาจจะถูกคุณครูติวมาว่าไม่ต้องไปสอบหรอก N5 N4 ไปเลยก็ได้ใช่ไหมบางคนก็บอกว่าลอง N5 ก่อนไหมเนื้อหาที่เราเรียนอ่ะถึง N5 เท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวอีก 6 เดือนอ่ะมันถึง N4 แล้วค่อยไปสอบ N4 ใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะเก็บทุกเลเวล <laughs> เหมือนเล่นเกมไหมเก็บทุกเลเวล อยากผ่าน N5 N4 N3 N2 N1 ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะไปล้างแค้น N5 อีกรอบก็ได้ ไม่ผิด แล้วก็เชื่อว่าน่าจะผ่านแล้วแหละ ถ้าเกิดไปสอบ N5 รอบ 2 นะ โอเคไหม ลองดูนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครที่สอบ N4 ไม่ผ่านอีกนิดเดียว ควรจะไปสอบ N3 ต่อไหม อันนี้ขอแนะนำว่าไม่ควรนะคะ เพราะว่า N4 ไป N3 อ่ะมันคือจากระดับต้นไปสู่ระดับกลาง อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้เลยก็คือN4 ไป N3 อ่ะคือมันยากขึ้นมากๆอ่ะ อย่างตอนนี้เราอ่ะสอนคลาส N3 อยู่เนาะสอนคลาสที่มันเป็นระดับกลางอ่ะ มันมีคำศัพท์หลายคำเหมือนกันที่เราเองเนี่ยเริ่มอธิบายเป็นภาษาไทยไม่ได้ ไวยากรณ์บางตัวเราอธิบายเป็นภาษาไทยไม่ได้เช่นกัน <laughs> ก็ต้องบอกนักเรียนว่ามันจะคล้ายๆกับคำนี้ในขั้นต้น มันจะคล้ายๆกับไวยากรณ์ตัวนี้ในขั้นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอ่ะขั้นต้นยังไม่แน่น ฐานยังไม่แน่นเลยอ่ะ แล้วจะไปสู่ N3 อ่ะ คือมันต้องมีความเข้าใจที่สูงมากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สอบ N4 ยังไม่ผ่านอ่ะ แนะนำว่าให้ไปสอบใหม่อีกสักรอบนึง มันอาจจะผ่านแล้วก็ได้ คือคุณอ่านย้ำๆๆๆเข้าไปอ่ะ ไอ้มินนะ 50 บทเนี่ย ทบทวนไปเรื่อยๆ ผัน verb ให้มันแน่นๆๆเลยเนาะ แบบรู้วิธีการใช้ แล้วก็ลองไปสอบ N4 ให้มันผ่านขึ้นมาเราค่อยไปลองลุยสู้ต่อกับ N3 ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะอันนี้ เพราะว่าพื้นฐานมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ ส่วนถ้าเกิดใครที่ตก N3 อีกนิดเดียวจะผ่านแล้วไปสอบต่อ N2 เลยดีไหม เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับ N4 เมื่อกี้คือไม่แนะนำให้ไปสอบต่อ เพราะ N3 มันคือระดับกลางเนาะ ส่วน N2 อ่ะมันคือระดับกลางถึงสูงอ่ะ เรียกว่าสูงดีกว่า เพราะว่าเนื้อหามันห่างกันมากจริงๆอ่ะ บางทีเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ N2 เลยนะ ขนาดเราผ่านมาแล้วอ่ะ แต่เราแบบกลับไปเปิดดูไวยากรณ์เก่าๆอ่ะ บางตัวแทบไม่เคยใช้เลย จำไม่ได้แล้วก็มี มันยากมาก คือ N3 อ่ะ มันคือระดับประมาณไหน คือสมมติว่าเราเอาไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่น เราอ่ะสามารถพูดคุยกับเพื่อนในห้อง พูดคุยกับคุณครู ทำงานพาร์ทไทม์ง่ายๆได้ อย่างเช่นแบบเป็นแคชเชียร์มาเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ย ใช้ระดับประมาณ N3 อ่ะพอได้ พอถูๆไถๆ แต่ว่า N2 อ่ะมันคือภาษาญี่ปุ่นที่ค่อนข้างเจาะลึกไปในบางกลุ่มละ คือสามารถนำไปใช้ในมหาลัยในชั่วโมงเรียนแล้วก็สามารถใช้ในการทำงานได้ด้วย ในการทำงานก็ต้องมีการแบบเขียนรายงาน เขียนอีเมลใช่ไหม คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แบบมันระดับขั้นสูงขึ้นมาแล้วอะ N3 มันคือแค่คุณใช้ในชีวิตประจำวันในญี่ปุ่นได้อย่างสบาย แต่ N2 คือสามารถเข้าไปอยู่ในสังคมญี่ปุ่นได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นความยากมันก็เลยแบบ N3 กับ N2 อย่างเงี้ย <laughs> มันแบบห่างกันมากเลย ถ้าเกิดใครไม่ผ่าน N3 แนะนำให้ซ้ำ N3 จนกว่าจะผ่านแล้วค่อยไป N2 นะคะ ส่วน N2 ไป N1 อันนี้ยังไงดี ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือถ้าเกิดยังไม่ผ่าน2อ่ะอย่าเพิ่งไป1เลย เพราะอย่างที่บอก3มา2ใช่ไหมคะ เท่านี้แล้ว แต่2ไป1เนี่ย เท่านี้ <laughs> ยากมาก กรีดร้องนะคะ ตะโกนเลยค่ะ คือ N2 N1 เนี่ยมันถือว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นระดับสูงเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันค่ะ อย่าเรียกว่ามันสูงเหมือนกันเลยนะคะ N2 ไป N1 นี่ เราก็ใช้เวลา นานมากนะจนตอนนี้ก็แบบว่ายังไม่ค่อยได้เลย แล้วก็อย่างที่บอกบางตัวไวยากรณ์ N2 เราแทบไม่เจอในชีวิตประจำวันแล้ว ต้องอ่านข่าว ต้องใช้ในการอ่านหนังสือเรียนอ่านตำรา เท่านั้นถึงจะเจอ มันก็เลยทำให้ลืมๆไปบ้าง ส่วน N1 เนี่ยมันก็คือแบบอะไรไม่รู้ยุบยิบซับซ้อน บางทีคนญี่ปุ่นอ่านอ่ะ คนญี่ปุ่นยังบอกว่าเขาไม่เคยใช้ตัวนี้ในชีวิตเลยนะ ในชีวิตการทำงานก็ไม่เคย <laughs> ทำไมคนไทยหรือต่างชาติจะต้องมาเรียน N1 ที่แบบมันยากอะไรขนาดนี้อ่ะ คนญี่ปุ่นบางคนยังตอบไม่ตรงกันเลยข้อหนึ่งอ่ะ หรือแบบว่าเรื่องการอ่านเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ คือตอบไม่ถูกตอบไม่เหมือนกันเลย อันเนี้ยก็หัวจะปวดนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันมีไหมคนที่แบบว่า2ไม่ผ่านแล้วแบบว่าสู้ไป1เลย แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบครั้งเดียว อาจจะ 2-3 ครั้งแล้วผ่าน มันก็มีไหม คือมันมีอยู่แล้ว แสดงว่าคนนั้นน่ะเขามีความทุ่มเทแรงกายแรงใจกับภาษาญี่ปุ่นมากๆ หรือแบบว่าได้ใช้ในที่ทำงาน ได้ใช้นู่นนี่นั่นบ่อยๆ เกิดความเคยชิน อ่านนิยายอะไรใดๆเนาะ มันก็มีคนประเภทนี้เหมือนกัน ตอนนี้นะคะ แล้วก็แนะนำคนทั้ง3ประเภทกันไปแล้วเนาะ อย่างแรกคือไม่เคยสอบเลย ไปสอบดีไหม ก็พูดไปแล้ว อย่างที่2ก็คือคนที่ครั้งที่แล้วผ่าน แล้วควรจะไปต่อไหม เราก็แบ่งแยกออกมาเนอะว่าถ้าผ่านฉลุยให้ลองไปต่อ แต่ถ้าเกิดใครที่โอ้ยปริมปริมฉิวเฉียดมากเลย ก็ลองพิจารณาตัวเองดูละกัน ไปไหวต่อก็ไปนะคะ ส่วนอย่างที่3ก็คือคนที่ครั้งที่แล้วตกควรจะสอบผ่านอีกรอบไหม หรือว่าไปต่อเลย ข้ามไปเลยได้ไหม อย่างนี้เนาะ ก็แนะนำไปหมดแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อเราทั้งหมด นี่คือการไกด์ไลน์เฉยๆ จากประสบการณ์ตัวเอง จากลูกศิษย์ที่สอน หรือจากที่คนรอบตัวเพื่อนๆที่แบบเรียนภาษาญี่ปุ่นกันมานะ ก็ไปลองปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ สุดท้ายค่ะ เราอยากจะฝากอีก2ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราตัดสินใจว่าเราควรไปสอบหรือไม่ไปสอบนะคะ อย่างแรกเลยคือคุณต้องการที่จะนำผลสอบเนี้ยไปใช้ทำอะไรหรือไม่ เช่น เอาไปยื่นเรียนต่อ เอาไปเข้ามหาลัย เอาไปต่อที่ญี่ปุ่นใดๆ หรือว่าเอาไปใช้ยื่นอัพเงินเดือนไปสมัครงาน อันเนี้ยก็แนะนำว่าให้ไปสอบจะดีกว่า มันสำคัญเนาะ
Okay.
มันเป็นเอกสารน่ะที่แบบว่ามันต้องใช้แนบกับเอกสารอื่นๆ เพื่อที่คุณจะต้องแบบไปต่อไปทำงานไปอะไรเงี้ย ไปสอบเถอะ ผ่านไม่ผ่านนะ บางทีเราเคยไปสมัครงานบางที่ที่แบบว่าตอนนั้นเราเพิ่งกลับไทยมา แล้วแบบเขาก็ถามว่าเรามี N2 N1 อะไรไหม เราก็บอกว่าเอ้ยเรามี N2 เราผ่านแล้วที่ตอนอยู่ญี่ปุ่น แต่ว่า N1 อ่ะเรายังไม่ผ่าน แล้วเขาก็ถามนะว่าแล้ว N1 อ่ะคุณได้คะแนนเท่าไหน ตอนนั้นเราน่าจะได้ประมาณ 90 คะแนนมั้ง แต่คือ N1 มันต้องผ่านที่100 คะแนนไง ซึ่งหัวหน้าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็บอกว่าโอ้ยเก่งแล้ว แบบไม่ต้องไปผ่าน100ก็ได้ แบบผ่านครึ่งอ่ะมันก็ถือว่าคุณเก่งแล้ว สุดท้ายก็คือรับเข้าทำงานนะ มันก็จะมีคนญี่ปุ่นที่แบบว่าไม่ได้สนใจว่าผ่านไม่ผ่าน แต่ว่าคุณสามารถพูดโต้ตอบสัมภาษณ์กับเขา แล้วก็ดูมีความเข้ากันบางอย่างเนี่ย เขาก็รับเหมือนกันเนาะ คะแนนมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดจะเอาไปอัพเงินเดือนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> คือมันก็ต้องผ่านอะ <laughs> มีเอกสารไปให้ HR นะว่าฉันขึ้นเงินเดือนแล้วนะ อย่างเงี้ย 2ก็คือเงินค่าสอบนะคะ มันก็ไม่ใช่ถูกๆกันเนาะ600 800 มันก็มีค่ามากเลยในยุคนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่แบบคิดว่า เอ้ย เอาเงิน 600 800 อ่ะ ไปลงสอบอย่างอื่น เอาไปทำอย่างอื่น มีการ์ตูนที่อยากได้ มีคอลเลกชันที่แบบว่า เฮ้ย มันออกมาช่วงนี้เราต้องได้มัน อยากเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ก่อน ก็ไม่ต้องไปสอบก็ได้อ่ะ <laughs> เปลืองเงิน ก็เอาเงินไปใช้ทำอย่างอื่นแหละดีแล้วโอเควันนี้นะคะทุกคนก็ฝากเอาไว้สั้นๆ
大好き。
ไม่แน่ใจว่าพูดเร็วเกินไปไหม ถ้าเกิดพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ตรงกับทั้ง3กรณีที่เล่ามาเลย ก็ลองมาคอมเมนต์เอาไว้นะคะ ว่าเฮ้ยของตัวเราอ่ะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ควรจะทำยังไงดี ก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ จะพยายามตอบให้กับทุกคนนะคะ เพราะคิดว่าเรื่องนี้บางทีแบบบางคนไม่รู้จะปรึกษาใครจริงๆอ่ะ <laughs> คนในครอบครัวก็ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่น เพื่อนที่โรงเรียนก็ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย บางโรงเรียนไม่มีใช่ไหมศิลป์ญี่ปุ่น มีแต่วิทย์คณิตกับศิลป์จีนอะไรประมาณเนี้ย มันก็ปรึกษาใครไม่ได้จริงๆอ่ะ เราก็จะพยายามช่วยละกันนะคะ แต่อาจจะตอบช้า เพราะว่าบางทีไม่ได้ดูใน YouTube ตลอดเวลานะคะ เราก็จะสอบผ่านไปด้วยกันนะคะ ไม่ครั้งนี้ก็ครั้งหน้า ไม่ครั้งหน้ามันก็มีครั้งต่อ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 ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> สู้กันต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากคำคมประจำใจ การสอบก็แค่ส่วนหนึ่ง แต่เถียงคนญี่ปุ่นจนอึ้งด้วยภาษาญี่ปุ่นนี่สิ ของจริง ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บาย
大好き。